วิธีการคุมกำเนิดประเภทต่างๆ การคุมกำเนิดมี2แบบ แบบถาวรและแบบชั่วคราว การคุมกำเนิดแบบถาวร ได้แก่ การทำหมัน เหมาะสำหรับผู้ที่มีบุตรเพียงพอแล้ว การทำหมันสตรี แบ่งเป็น การทำหมันเปียก การทำหมันแห้ง ซึ่งทำได้ทั้งวิธีการผ่าตัดเปิดหน้าท้อง แผลขนาดเล็ก และผ่าตัดส่องกล้องทางหน้าท้อง การคุมกำเนิดแบบชั่วคราว มีแบบระยะสั้นและระยะยาว โดยการคุมกำเนิดแบบระยะสั้นมี2ชนิด ชนิดแรกคือ ยาเม็ดคุมกำเนิด และชนิดที่2คือ ยาฉีดคุมกำเนิด ซึ่งยาเม็ดคุมกำเนิดแบ่งเป็น ยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนรวม และยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนเดี่ยว สำหรับยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนรวม ประกอบไปด้วยฮอร์โมนเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนสังเคราะห์ วิธีใช้ รับประทานยาทุกวัน วันละ 1 เม็ดให้ตรงเวลา มีทั้งแบบ 21 เม็ดและ 28 เม็ด แบบ 21 เม็ด เมื่อหมดแผงให้หยุดยา 7 วัน จึงเริ่มรับประทานยาแผงใหม่ แบบ 28 เม็ด เมื่อหมดแผงให้เริ่มแผงใหม่ได้เลย ยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนรวมมีข้อดีคือ การบริหารยาง่าย หาซื้อยาได้ทั่วไป ราคาไม่แพง ประจำเดือนมาตรงรอบ และมีปริมาณน้อยลง ส่วนอาการข้างเคียงที่พบ คือ อาจมีอาการคลื่นไส้ เวียนศีรษะ คัดตึงเต้านม ยาเม็ดคุมกำเนิดฮอร์โมนรวมนี้ ไม่เหมาะกับผู้ที่มีความเสี่ยงที่จะมีโรคลิ่มเลือดอุดตัน ส่วนยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนเดี่ยว ประกอบด้วยฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนสังเคราะห์ เหมาะสำหรับสตรีที่ให้นมบุตร หรือผู้ที่ไม่สามารถใช้ฮอร์โมนเอสโตรเจนได้ วิธีใช้ รับประทานยาคุมทุกวัน วันละ 1 เม็ด เมื่อรับประทานยาหมดแผงแล้ว ให้เริ่มรับประทานยาแผงใหม่ต่อได้เลย ไม่ต้องเว้นช่วงระหว่างแผง ซึ่งในช่วงแรกของการรับประทานยาคุม อาจทำให้มีเลือดออกกระปิบกระปรอยได้ ต่อมาการคุมกำเนิดแบบระยะสั้นชนิดที่ 2 คือ ยาฉีดคุมกำเนิด ประกอบไปด้วยฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนสังเคราะห์ วิธีใช้ ฉีดเข้ากล้ามเนื้อบริเวณสะโพกหรือต้นแขน ทุก 12 สัปดาห์ ยาฉีดคุมกำเนิด เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการคุมกำเนิดอย่างน้อย 1 ปี สามารถฉีดได้ในระยะหลังคลอดทันที หรือในสตรีที่ให้นมบุตร ข้อดีคือช่วยลดอาการปวดท้องประจำเดือน ส่วนอาการข้างเคียงที่พบได้ อาจทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้น ทำให้มีเลือดออกกระปิบกระปรอยในช่วงแรก และหากฉีดต่อเนื่องไปนานๆ ประจำเดือนอาจลดน้อยลง หรือไม่มาเลย การคุมกำเนิดแบบระยะยาว ได้แก่ 1. ยาฝังคุมกำเนิด และ 2. ห่วงอนามัยคุมกำเนิด 1. ยาฝังคุมกำเนิด ประกอบไปด้วย ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนสังเคราะห์ มีทั้งหมด 2 แบบ แบบแรก เป็นการฝังยาจำนวน 1 หลอด คุมได้นาน 3 ปี แบบที่ 2 เป็นการฝังยาจำนวน 2 หลอด คุมได้นาน 5 ปี วิธีการฝังยาคุมกำเนิด ขั้นตอนแรก ทำความสะอาดบริเวณที่ฝังยาด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ ทำการฉีดยาชาเฉพาะที่ และฝังหลอดยาใต้ผิวหนังตื้นๆ บริเวณท้องแขนด้านใน ข้างที่ไม่ถนัด จากนั้นปิดพลาสเตอร์กันน้ำไว้ 7 วัน และใช้ผ้าพันแผล พันไว้รอบแขนประมาณ 6 ชั่วโมง เพื่อป้องกันเลือดออก ยาฝังคุมกำเนิดมีข้อดีคือ เหมาะสำหรับสตรีที่ให้นมบุตร สามารถคุมกำเนิด 3-5 ปี และมีประสิทธิภาพสูง ช่วยลดอาการปวดท้องประจำเดือน และมีบุตรได้เร็วหลังเลิกใช้ อาการข้างเคียงอาจทำให้มีประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอ เช่น ประจำเดือนกระปิบกระปรอย ประจำเดือนมาทุกวัน หรือไม่มีประจำเดือน แต่ก็ไม่มีอันตรายต่อร่างกาย และสามารถแก้ไขได้ 2. ห่วงอนามัยคุมกำเนิดชนิดทองแดง ประกอบไปด้วยส่วนที่เป็นพลาสติกและมีลวดทองแดงพันอยู่ เป็นวิธีคุมกำเนิดที่ไม่มีฮอร์โมน มีทั้งหมด 2 แบบ คือ ชนิด 5 ปี และ 10 ปี ขั้นตอนการใส่ห่วงอนามัย ควรใส่ช่วงที่มีประจำเดือน หรือหลังคลอดบุตรเป็นเวลา 6-8 สัปดาห์ ในขั้นตอนแรก แพทย์จะตรวจภายในวัดความยาวของโพรงมดลูกก่อน และหลังจากนั้นจะใส่ห่วงเข้าไปในโพรงมดลูก ซึ่งอาจทำให้มีอาการปวดท้องเล็กน้อยได้ การใส่ห่วงอนามัยเหมาะสำหรับสตรีที่ให้นมบุตร หรือผู้ที่ไม่สามารถใช้ฮอร์โมนในการคุมกำเนิดได้ ข้อดีคือทำให้ประจำเดือนมาตรงรอบเดือนตามปกติ และไม่มีผลทำให้น้ำหนักตัวเพิ่ม ในส่วนของอาการข้างเคียงที่เจอได้นั้น หลังจากใส่ห่วงอนามัยในช่วงแรก อาจทำให้มีอาการปวดหน่วงท้องน้อย และอาจทำให้มีตกขาวเพิ่มมากขึ้นได้ ห่วงอนามัยคุมกำเนิดนี้ไม่เหมาะกับผู้ที่มีการอักเสบในอุ้งเชิงกราน และผู้ที่มีความเสี่ยงกับการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ นอกจากวิธีคุมกำเนิดต่างๆที่กล่าวมาแล้ว ยังมีการคุมกำเนิดชนิดอื่น ได้แก่ การใช้ถุงยางอนามัย นอกจากจะป้องกันเรื่องการตั้งครรภ์ ยังสามารถป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้อีกด้วย ในกรณีฉุกเฉิน เมื่อมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ได้คุมกำเนิดด้วยวิธีอื่น หรือเกิดความผิดพลาดจากการคุมกำเนิด เช่น ถุงยางรั่ว หรือแตกขณะมีเพศสัมพันธ์ ให้ใช้ยาเม็ดคุมกำเนิดฉุกเฉิน วิธีใช้ให้รับประทานยา 2 เม็ดทันที หรือภายใน 120 ชั่วโมง หลังจากมีเพศสัมพันธ์ จากที่กล่าวมาทั้งหมดจะเห็นว่าการคุมกำเนิดมีหลากหลายวิธี ซึ่งมีข้อดีข้อเสีย ข้อบ่งใช้ในสตรีแต่ละคนที่ต้องการคุมกำเนิดที่แตกต่างกัน ดังนั้น หากมีข้อสงสัยควรปรึกษาแพทย์เพื่อพิจารณาวิธีการคุมกำเนิดที่เหมาะสมกับสตรีในแต่ละราย